แม่ไปด้วยไปจ้ะไปจ้ะ เป็นไข้หวัดขอบคุณค่ะขอบคุณที่อุ้มใจมาให้นะคะ เฮ้ย เป็นหลายคนใช่ค่ะ ไม่ได้ร้องเลยค่ะ แต่ใครจะติ้งก็ได้นะคะ ไว้ฉีดยา <laughs> ฉีดยาไป4 เข็ม2 วัน ใช่ค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะช่วงนี้ ใช่มงคลจะกินเก่งมากเกินไปแหละ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันหน่อย อะไรนะ แม่ขอเบอร์โทรให้วัดที่บ้านหน้าแอปฟ้าแม่ค่ะมีเลยไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจัดการมงคลค่ะกินเก่งอย่าแหละ ไปค่ะไปค่ะ แม่มุ แย่ค่ะ ใช่เป็นกันเยอะนะคะระวังกันด้วยนะคะจริงๆแล้วช่วงนี้เขาว่าไปไหนให้ใส่แมสด้วยนะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะส่งดอกกุหลาบนะคะจะได้ของขวัญ สว่างขึ้นนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะ เลี้ยง สนุกกันใหญ่นะคะถ้าเลี้ยงลิงอ่ะ เป็นกันหมดเลยนะคะแล้วทุกคนก็ไปไหนช่วงนี้ใส่แมสจะดีมากนะคะ เขาว่าบางทีอ่ะ มันไปไหนแล้วไม่ค่อยได้ใส่แมสมันก็มีนะคะ แม่รีบออกค่ะรถติด ซ่อมดาบยังครับยังไม่ได้ซ่อมแหมเราก็ เพิ่งจะเห็นเลยนะ แสบจริงแสบจริง ขอบคุณค่ะขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ สวัสดีทั้ง 1,200 คนค่ะ แหมดีใจจังไม่ได้ไลฟ์ตั้งหลายวันแต่ก็ยังมีคนมาดูแม่เป็นพันนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจสีส้มอู้ใครเนี่ยให้ดอกกุหลาบเยอะแยะเลยโอ้ยรัวรัว <laughs> เหรอคะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหมีน่าทึ่งมาก ไม่มีงานค่ะวันที่15ว่างค่ะ มีวันที่14งานพ่อนุ่นค่ะ15ไม่มีมี16นะคะ เจอกันนะคะ หลายๆสถานที่ที่เจ้าภาพจับจองกันเอาไว้ ขอบคุณมากนะคะ ลุงฟ้าเขานัดไว้บ่ายนะคะ รอ16ค่ะ เจอกันนะคะ อ้าว ฝ้ายตื่นแล้ว ฝ้าย มงคลตื่นยัง ไม่ได้ร้องเพลงค่ะ คิดถึงจ้า เจอกันค่ะ เจอกันนะคะ มงคลบอกจะเดินทางบ่าย 2นี่แหละค่ะ ไม่เกินบ่าย 1เนี่ย ลุงฟ้าออกนะคะ รอเจอกันลุงค่ะ เจอกันนะคะ ก็ยังไม่ค่อยหายดีอะค่ะ แต่ก็ นอนมากก็งั้นอะ ชื่อที่อะไรบอกหน่อย ชื่อที่อะไร ขอบคุณค่ะ อายุมากนี่ไม่ดีนะคะ จริงๆ วัดสตือค่ะ แล้วคนที่ส่งเครื่องประดับให้น้องนุถึงแล้วนะคะ เมื่อวานหากันอยู่ว่าอยู่ที่ไหนเจอแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คนที่ทำของให้ส่งเครื่องประดับให้ ขอบคุณมากนะคะ